จับตาหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่าง จะเคลื่อนผ่านประเทศมาเลเซีย 25-27 พฤศจิกายน ทำให้ภาคใต้มีฝนตกหนักมาก ส่วนภาคเหนือเย็นลง 1-2 องศา สวัสดีครับท่านผู้ชมมาพบกันอีกแล้วนะครับกับวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศ พยากรณ์อากาศวันนี้วันที่ 15 พฤศจิกายน 2563 พยากรณ์อากาศประจำวัน พยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้า บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลาง แผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ ทำให้ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง มีอากาศเย็นในตอนเช้า ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าว ดูแลสุขภาพ เนื่องจากอากาศที่เย็นลงด้วย มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือพัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังแรง มีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมชายฝั่งประเทศมาเลเซีย ลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคใต้ตอนล่างมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ขอให้ประชาชนบริเวณภาคใต้ตอนล่างระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักไว้ด้วย ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยมีกำลังแรง โดยอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ขอให้ชาวเรือบริเวณดังกล่าวเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และควรหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ส่วนเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งในช่วงวันที่ 25 พฤศจิกายน ถึง 1 ธันวาคม 63 ฝุ่นละอองขนาดเล็กในระยะนี้ประเทศไทยตอนบนเริ่มมีลมแรงดังนั้น มีการสะสมของฝุ่นละอองหมอกควันจะน้อยลง พยากรณ์อากาศเช้าวันนี้ ภาคเหนือมีอากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด 16-22 องศา สูงสุด 31-34 องศา ยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด 8-15 องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด 19-22 องศา สูงสุด 31-33 องศา บริเวณยอดภูอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุด 10-17 องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางอากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด 21-23 องศา สูงสุด 32-33 องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกมีเมฆเป็นบางส่วน อุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศา สูงสุด 32-34 องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีเมฆเป็นส่วนมาก กับมีฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศา สูงสุด 27-33 องศา ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไป ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 20-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 22-24 องศา สูงสุด 28-31 องศา ลมตะวันออกความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีเมฆเป็นบางส่วน อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศา สูงสุด 33-34 องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยังไงก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับผม ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ